สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงมหาดไทยออกคำสั่งปรับโครงสร้างกำลังพลครั้งใหญ่รับปลายปีและโค้งสุดท้ายเตรียมพร้อมเข้าสู่เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยนายอันศิษย์ สพัทรัตน์ ปลัดกระทรวงมหาดไทยลงนามคำสั่งสองฉบับครอบคลุมตำแหน่งระดับสูงเจ็ดรายและนายอำเภอทั่วประเทศอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกราย คำสั่งฉบับแรกลงวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้ผู้บริหารระดับสูงเจ็ดคนเข้าประจำตำแหน่งใหม่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการปรับวางตัวในหน่วยงานหลักของกรมการปกครองอาทิผู้ตรวจราชการอธิการวิทยาลัยการปกครองและผู้อำนวยการสำนักต่างๆเพื่อเสริมความพร้อมด้านการบริหารและงานพื้นที่รายชื่อผู้ได้รับการแต่งตั้งเช่นนายพีระการุณขยับเป็นผู้ตรวจการกรมการปกครองนางสาววรรณีวุฒิฤทธากุลเลื่อนขึ้นเป็นผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายภควัฒน์ขันธหิรันรับตำแหน่งผู้ตรวจราชการกรมการปกครองนายพัชรพัฒน์ศรีธัญนนท์นายอำเภอบางละมุงขึ้นดำรงตำแหน่งอธิการวิทยาลัยการปกครองพร้อมผู้บริหารอีกหลายรายที่โยกสับเปลี่ยนตำแหน่งสำคัญภายในกรม อีกคำสั่งลงนามวันเดียวกันสั่งโยกย้ายนายอำเภอหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตำแหน่งมีผลตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งถือเป็นโผขนาดใหญ่ในรอบปี คำสั่งระบุชัดว่าเป็นการปรับกำลังเพื่อประโยชน์ราชการให้การบริหารงานปกครองพื้นที่ทั่วประเทศมีความต่อเนื่องคล่องตัวรองรับสถานการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึงใช้อำนาจตามพรบระเบียบราชการพลเรือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กฎกพหลายฉบับและกฎหมายที่เกี่ยวข้องการยกย้ายขนาดใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยทำให้การขยับตัวของนายอำเภอเกือบสองร้อยตำแหน่งถูกจับตาอย่างยิ่งว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนเตรียมรับการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งงานปกครองท้องที่และความมั่นคงในพื้นที่จะมีความสำคัญมากขึ้นการจัดทีมใหม่ของมหาดไทยจึงถูกมองเป็นการจัดทัพก่อนศึกใหญ่เพื่อให้ระบบราชการพื้นที่พร้อมรองรับงานเลือกตั้งการดูแลความสงบเรียบร้อยและการให้บริการประชาชนในช่วงสถานการณ์บ้านเมืองที่คาดว่าจะคึกคักตลอดปีหน้า